จะขึ้นรถเหรอลูกปะปะกลับห้องปะ อ่ะเร็ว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  มามามา ไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว จะไปไหน แพทจะไปไหนลูก น้องแพทไปไหนลูก ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนเร็ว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 ทุจ้าทุจ้า ไปไปข้างมา คน เอ๊ะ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 เต้นเต้นกันเต้นกันเต้นให้แม่ดูก่อน
จะไปจะไป
ไปไหนลูกไปไหน น้องแพทจะไปไหนลูก
จะไปไหน ฮะจะไปไหน
เนี่ย ไปหาย่าปะ
วิ่งทำไมอ่ะ <laughs> วิ่งหนีทำไมอ่ะ อายกล้องเหรอ วิ่งรอบรถเลยอายกล้อง
ไปไหนไปไหนลูก น้องเพชรไปไหน หมาลูกหมาหมาหมาไปได้เลย